อ่ะใครอยากเล่นป่านะครับ ดูคลิปนี้วิธีการอ่าน map แล้วก็หมายถึงดูดูแมตช์นี้นะ วิธีการอ่าน map แล้วก็วิธีการเดิน fight นะครับ เดี๋ยวพี่จะเล่นโชว์ให้ดู อันนี้คือแบบไม่ไม่เอาฮาแล้วเอาแบบจริงจัง map มืดนะครับ เริ่มต้นเรามีสองแบบก็คือเราจะฟาร์มบนก่อนก็ได้ หรือจะฟาร์มล่างก็ได้นะครับ ฟาร์มบนก็ต้องทำให้จบภายใน สี่สิบห้า วินาทีแล้วเช็ค แล้วพี่จะสอนว่าเช็คเนี่ยอย่างเงี้ยเขาเขาเปิดล่างก่อน เปิดล่างก่อนแปลว่าเขาฟาร์มบนครับ แปลว่าตอนนี้พี่รู้แล้วว่าป่าเขาอยู่ด้านบน เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราต้องทำมีสองอย่างก็คือ เราจะเลือกที่จะไป gank ล่าง หรือว่าเราเลือกที่จะไปเวทล่าง ที่เราต้องดูฮีโร่ฝั่งศัตรูเป็นฮีโร่อะไร ถ้าฮีโร่ของเขาเป็นโอนิคิริฟาร์มค่อนข้างเร็วครับ วิธีที่เราวิธีที่ทำให้เราไป map ล่างได้ไวนะฮะ ก็คือสไลด์ผ่าน creep อย่างนี้ฮะ มันจะได้สไลด์หนึ่งที แล้วก็เดี๋ยวไปสไลด์อีกครั้งหนึ่งตรงกำแพงนี้ครับ
เวลามีแฟนขับก็จะรู้สึกว้าว แต่วันนี้
แล้วเราเช็คว่าโอนิคิริเข้ามาหรือยังโดยปกติแล้วจะไม่ค่อยมีใครมาเอา
แฟน ไม่ว่างมาขับ ก็ขับเองได้อยู่
buff สองเลยเนี่ยเห็นไหมฮะ
ถึงเข้าซอยแคบๆก็เห็นรอบคัน เพราะ Mazda ซี เอ็กซ์ สามสิบ มีกล้อง สามร้อยหกสิบองศา
อ่าเราก็รีบปิด
เจอน้องหมาตัดหน้ารถ
ให้ไวที่สุดนะครับ
ก็แค่ อุ๊ย
จะสังเกตได้ว่า cooldown spell พี่พร้อมแล้ว
ทั้งดูระบบเบรกอัจฉริยะง่ายและช่วยเบรกอัตโนมัติ feeling แบบนี้
เพราะงั้นพอ cooldown ถึงเราใช้เลยนะครับ ไม่ต้องกักหรือว่า
มีอีกเยอะ Mazda ซี เอ็กซ์สามสิบที่โชว์รูม Mazda หรือ mazda dot co dot th
ดูก็ได้ถ้าเขายังไม่มาอ่าโอเคเรากัก แล้วเราตุ๋ยตัวที่สอง ให้ตุ๋ยตัวล่างนะครับ แล้วเดี๋ยววิ่งเข้า fight ล่าง ทำอย่างเงี้ยศัตรูจะโมโหเรามากครับ มาโอนิคิริมาแล้วเห็นปะโอนิคิริวิ่งไปล่างโดยที่ไม่รู้ว่าเราอยู่ตรงนี้นะครับ ล่างก็ระวังไว้ ถ้าอย่างเงี้ยพี่ไม่เข้า fight ละ เพราะโอนิคิริอ่ะไม่รู้เรื่อง พี่ตุ๋ยป่าเขาให้หมดเลย ระวังนะล่างระวังนะโอนิคิริไปหา แล้วพอเขากลับมาเขาก็จะไม่เหลืออะไรเลยครับ บ้านโบทีนี้เราก็จะลงไปเอาป่าล่างของเราหรือจะแวะไฟก็ได้ หรือว่าช่วยกลางก็ได้อย่างเงี้ยฮะ เนี่ยปั๊บปั๊บแฟดออกไป stun ปั๊บตีปั๊บเนี่ยคิวฮะ แล้วก็เราก็กลับไปฟาร์มของเราให้มันเป็นปกติ แต่โอนิคิริจะไม่มีฟาร์มแล้วนะ เท่ากับว่าเลเวลเขาเสียเปรียบเรา เห็นไหมฮะ เขาจะวิ่งลงไปล่างเพื่อที่จะไปหาฟาร์ม ทีเนี้ยปัญหาต่อมาก็คือโอนิคิริจะโมโหฮะเขาแล้วเขาจะรีบวิ่งขึ้นมา เพราะงั้นเพื่อนกลางกลางมารอซ้อนพี่ อ่า นี่คือเล่นแบบ step นะครับ แบบจริงจังเลย อันนี้พี่เล่นแบบจริงจังเลย เห็นไหมฮะ เลเวลตอนนี้ถ้าเราเช็คกับโอนิคิริ โอนิคิริจะยังเลเวลสามอยู่ การเงินเราก็จะนำกว่าเขาด้วยครับ นี่คือแบบพี่จริงจังเลยนะ ไม่ขำแล้ว อ่าทีนี้เราก็ดูสถานการณ์เลนล่างน่าสนใจนะฮะ อ่าคิวไปแล้วอ่าถ้าคิวไปแล้วไม่เป็นไรระวังโอนิคิรินะโอนิคิริอยู่บนนะฮะตอนนี้เราสามารถรู้ได้เลยว่าตอนนี้โอนิคิริอยู่ด้านบน เพราะว่า creep ล่างเขาไม่มี ทีนี้เราก็รีบวิ่งไปดูป่าเราว่าเขามาตัดป่าเราหรือเปล่า เนี่ยถ้ากลางเล่นเป็นก็จะช่วยช่วยกันตัด อ่าสรุปยังไม่ได้ตัดเราก็ฟาร์มต่อ เราก็ดู map เรื่อยๆฮะดู map ดูบนดูล่างตรงไหนเนี่ยล่างล่างมีเล็งๆไว้แล้วตอนนี้เราเลเวลสี่ตีตรงนี้เสร็จจะเลเวลห้านะครับ แล้วก็โกเซนโซเกนบิเกิดพอดีให้เราเลือกเอาว่าเราจะเอาโซเกนบิเลยไหมแต่ถ้าเป็นพี่พี่เอาเลย โอนิคิริตอนนี้จะต้องรีบวิ่งลงไปข้างล่างนะครับเพราะว่าเขากลัวว่าพี่จะไปตุ๋ยป่าเขาอีกรอบเพราะงั้นมันทำให้เปิดโอกาสให้พี่ได้เอาโซเกนบิได้ง่ายๆเลยเนี่ยตอนนี้โอนิคิริน่าจะอยู่ข้างล่างเพราะว่าเขากลัวว่าพี่จะไปตุ๋ยป่าอีกรอบนึง เขาก็จะรีบพุ่งไปเอาป่าล่างก็ทำให้เราเนี่ย control map คือเท่ากับว่าตอนนี้พี่ control map อยู่ อ่าแล้วเราก็เช็ค อ่าเนี่ย ได้โซเคนบิโดยที่ไม่มีใครมาขวางแล้วเช็คอ่าบนบนมีแววฮะบนมีแววนั้นเราเติมเลยครับปั๊บเข้าไป เนี่ยปิดโอเคพอปิดเสร็จปุ๊บ วิ่งไปดูกลาง นี่คือแบบพี่ไม่เล่นแล้วนะแบบเอาเอาจริงอ่ะเอออ่ะกลางปิดได้สองตัวปิดได้สองตัวนั้นเราเปิดนี้เลยครับ โอโอนิคิริไปหา ถอยถอยถอยกลับมาไม่ต้องไม่ต้องกลางกลางมันวิ่งมางูมันวิ่งมาเห็นปะ อ่าจังหวะนี้พี่ก็ ตุ๋ยปลาหมึกครับ ดึงจังหวะให้เพื่อน เขาจะยังไม่รู้เขาจะยังไม่รู้แล้วโอนิคิริเลือดน้อยด้วยไม่กล้าเข้า อ่าปิดปลาหมึกครับในนาทีที่สี่จุดสี่สิบเก้าแล้วทีนี้ ล่างล่างเขามีกลางมาอยู่เราปล่อยปลาหมึกกลางครับตอนนี้เห็นจะสังเกตได้ว่ากลางเนี่ยโล่ง อ่าแล้วก็เคลียร์ creep ชุดนี้ไปเลย อ่า ทีนี้โอนิคิริมาอ่าพยายามที่จะ fight เราเราดูล่างครับล่างไม่มีปัญหา ดูป่า ดู buff อ่าไม่มีอ่าเราเห็น คิโดมารุนะครับ เลือดแห้งๆโอเค creep เข้าเราเข้าครับ อ่าปิด ปิดเสร็จแล้วถอยนะฮะ แล้วก็ดูอีกทีดูจังหวะเข้าอีกที จังหวะเข้าสมัยกด stun ตีหนึ่ง สองแตก <laughs> โดน shutdown เลยอะแต่ว่า ระวังโอนิคิรินะ คุโระอ่ะ อันนี้คือพี่ใจร้อน อ่า อันนี้ก็เป็นแบบ เทคนิคนะ อ่าถอยถอย ไม่ต้องดัน ไม่ต้องดันละ รอคลิปรอบใหม่ มันไม่แตกอยู่ละ อ่า ทีนี้เราก็ไปดูนะฮะ ตรงไหนเป็นสถานการณ์เป็นยังไง ตรงกลาง แต่ว่า cooldown เราสิบห้าวิ เราวิ่งไปเช็คได้ฮะ ถ้าเขาไม่กลับ อ่าเขาแฟด โอเค โอนิคิริวิ่งตาม ไม่ตามแล้ว โอเค อืม บนยังฮะ บนยังเลือดเต็มอยู่ ล่างระวังโอนิวิ่งไปหานะ ได้ไงวิ่งไปหาจริงด้วย คืออย่างเงี้ยคือเราคอยบอกเพื่อนทุกคนเลยครับ control map ให้ดี เพื่อนก็จะเล่นง่าย แล้วเดี๋ยวพอล่าง ล่างเติมเลือดเสร็จแล้วไปเอา buff ม่วงเลยนะครับ ตรงเนี้ยโอนิคิริอยู่ล่าง เมื่อกี้ป่าเขายังไม่ได้เอานะครับ ป่าโอนิคิริยังไม่ได้เอา เดี๋ยวบนน่าจะวิ่งขึ้นมา อ่า เราก็แคมป์รอเลยฮะ บนจะวิ่งขึ้นมาแล้ว อ่า วิ่งขึ้นมาแล้วเราก็เปิดเลยครับ อ่า เนี่ย ปิด โอเค ปิดเสร็จแล้วเอาโกเซนบิ เอาโซเกนบิ นาทีที่เจ็ด โอเค เนี่ยแล้วพอจริงจังนะ พอแบบสอนอะไรนะ เงียบกันหมดเลยนะ <laughs> ทำไมเงียบกันหมดเลยล่ะ นี่คือแบบสอนแบบโคตรระดับแบบจริงจังเลยนะ เนี่ย แล้วก็เงียบกันหมดอย่างเงี้ย อ่ะ เราจะสังเกตได้ว่า cooldown ห้าสิบ ห้าสิบสาม วินาทีนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการไขด้านล่างนะฮะ ทำการ push ด้านล่าง อ่า มีเวลาสองวินาที น่าจะตายไปแล้วดังนั้น เห็นไหมฮะ เพื่อนก็จะเล่นง่ายเลย เรา control map ให้เพื่อนตั้งแต่แรกอะ โอนิคิริไม่ได้เกิด ดูเงินการเงินโอนิคิริ สามพันเก้าร้อย อยู่แล้ว เพื่อนก็เล่นง่าย ต้องมีคนหนึ่งคอยแบบเป็นหูเป็นตาบอกตลอดอะว่า เอ้ย map มันเป็นยังไงอะไรยังไงอะไรเงี้ย อ่า ไม่แตกหรอกครับ ถอยเลยครับ ถอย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 ไม่ fight ต่อ เดี๋ยวเสียเปรียบ นั่นไง อ่า ถอยครับ ถอย เนี่ย แล้วเราก็มารอปลาหมึก โดยที่ฝั่งตรงข้ามอ่ะ มันก็ยังต้องดันอยู่ จดจ่อ <laughs> จดอยู่ครับอาจารย์ <laughs> โอเค อ่า เนี่ยฮะ อ่า พอได้ปลาหมึกแล้ว แล้วดูไฟท์ฮะ ยังไม่ต้องรีบปล่อยปลาหมึกนะครับ ดูไฟท์ก่อน อ่า ข้างบนยังไฟท์หนักอยู่ ไม่ต้องไปช่วยก็ได้นะครับ เพื่อนดันได้อยู่ อ่า จังหวะนี้พี่ปล่อยหมึก แล้วเดี๋ยวพี่ดู อ่า มีตัวใกล้ตาย พี่ปล่อยหมึกดันล่างไป เนี่ย ปิด ไล่ปิด เห็นไหมครับ ล่างบนโดนดันทั้งสองทาง ล่างบนโดนดันทั้งสองทางนะครับ อ่า เราก็เก็บ อ็อบเจกต์ ของเขาให้หมด อ่า มีตัวจะมานะครับ อ่า ให้เขาถอยไป เราไม่ต้องสนใจนะ ไม่ได้ ไม่ต้องกลัวขนาดนั้นนะครับ อ่า เนี่ย ถอยฮะ อุ้ย แฟดตาม <laughs> มันแฟดตาม ปล่อยมัน ปล่อยมัน โดน skill สามมันไง แต่ไม่เป็นไร แต่ แต่อย่าพลาดอย่างนี้บ่อยนะ อันนี้คืออันตรายนะครับ หมึกเกิดทุกๆห้านาที ใช่ครับ ไม่ใช่ มันห้าเหรอ ไม่ใช่ห้านาทีนะครับ สี่ สี่นาที ตัวแรกจะเกิดตอนนาทีที่สี่จุดสามศูนย์ หรือว่านาทีที่สี่วะ สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เมื่อกี้มันประมาณแปดนาทีครึ่งอ่ะ เอ้ย สี่นาทีครึ่งเกิดหนึ่งตัว เพราะว่าตัวแรกที่พี่ปิดไปอ่ะ ปิดไปนาทีที่สี่กว่า อ่า เมื่อกี้พี่เห็นงูละ แต่เดี๋ยวต้องช่วยเพื่อนก่อน ไฟอย่างนี้เราเสียเปรียบ แต่พี่เห็นงู ปิดให้หมดครับ ปิดให้หมด ทำให้เพื่อนสบายที่สุดอะในการเล่นอะ อ่า เนี่ยครับ ปิดหมดแล้ว เราก็ชนะแล้วฮะ เห็นไหมฮะ นี่คือเล่นแบบจริงจังขั้นเบอร์สุดเลยนะ ดูฮะ ดูไว้ฮะ ดูแล้วจด ดูแล้วทำตามนะครับ บอกแล้วตานี้ไม่ขำแบบเอาจริงขั้นสุด อ่ะ เนี่ยฮะ เรียบร้อย หวังว่าน้องๆทุกคนจะ
จบนะฮะ
จดหรือว่า ทริคเอาไปทำตามว่าเออ step หนึ่ง สอง สาม สี่ในการทำ fight ในการอ่าน map เป็นยังไงบ้างนะครับ เราก็ดูเอาแบบเอ้ยพี่เอเล่นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้หนึ่งสองสามสี่ นาทีที่หนึ่งทำอะไรสองทำอะไรสามทำอะไรสี่ทำอะไรทุกนาทีของป่าจะต้องวิเคราะห์ตลอดนะครับ เราจะต้องอ่านให้หมดเลยว่า บนกลางล่าง เขาทำอะไรกันอยู่ ป่าเขาทำอะไรกันอยู่ อ่านะครับ แล้วก็วิเคราะห์สถานการณ์ว่า ไฟท์มันเป็นยังไงเราจะเข้าไปยังไง เราจะปิดตัวไหนก่อน หนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับ